ชมความงามระหว่างทางไปหุบป่าตาดครับ ครับ เข้ามาทางน่าจะเป็นหุบเขาวาลาครับภูเขาหินปูน ภูเขาหินปูนสวยมาก อันนี้เป็นบ้านเก่า ตอนนี้ผมก็หลุดเข้ามาที่ถ้ำวัดถ้ำทองนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็น ที่เที่ยว อ่า ทางผ่านไปหุบป่าตาดครับ เราก็จะบอกว่า มีถ้ำ
ไหว้ไหว้หลวงพ่อ อะไรทันใจด้วยนะคะ
ครับ ถามน้องเขาบอกขับรถขึ้นได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดถ้ำทองนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางส่วนหนึ่งที่เข้าไปเที่ยวหุบเขาปลาร้า แล้วก็หุบป่าตาดนะครับ ผมจะพาชมบรรยากาศภายใน วัดถ้ำทองนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของถ้ำ มีหินงอกหินย้อย สวยงามอยู่ แต่กลิ่นของมูลค้างคาวเยอะมาก ออกมาถึง ถึงนี่เลย ผมไม่รู้ว่าถ้ำเดินเข้า ได้ขนาดไหน แต่ดู ภายในถ้ำ ก็ยังมีปะการังนะ เป็นปะการังที่ตายแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวผมจะดู อันนี้มีพระพุทธรูปนอนองค์ใหญ่ ก่อนครับ ต่อมาก็ จะมีปะการังครับ หินงอกหินย้อยสวยงาม มีผนัง แต่กลิ่นค้างคาวแรงมากครับ มีค้างคาว ครับ เพราะว่า สวย ผมไม่รู้ว่าเข้าได้ลึกขนาดไหน มีนกพิราบครับ <laughs> เกาะอยู่ที่หินงอกหินย้อย สวยงาม เข้ามายิ่งกลิ่นยิ่งแรงครับ น่าจะเป็นถ้ำลึกใหญ่อยู่พอสมควร ก็มาภายในถ้ำ เหมือนกับมีสวิตช์เปิดปิดไฟ ก็น่าจะมืดแล้ว น่าจะมืดแล้ว ไฟก็มี น่าจะเปิด ผมเห็นสวิตช์ไฟแล้วนะครับไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม ค้างคาวเต็มเลยครับตามผนัง อ๋อเขาเขาตัดนะ สวิตช์ไฟนี้ใช้ไม่ได้ครับ ก็จะให้ดู ตามผนังถ้ำนะครับ ก็ยังมีค้างคาวห้อยให้เห็นอยู่ อืมค้างคาวห้อยหัวอยู่ตามผนังเต็มเลย เขาไม่ให้เปิดไฟ ไฟเขาตัดไปแล้ว ก็จะให้ชมหินงอกหินย้อยครับสวยงาม ข้างในเขาตัดสวิตช์ไฟแล้ว ก็ มีร่องรอย อันนี้คือวัดถ้ำทองนะครับ โอ้ ร่องรอยของ หินปูนธรรมชาติสร้าง เป็นหินสีขาว สวยงาม อันนี้ก็เป็น สภาพภายในวัดถ้ำทองครับ ส่วนนี้ก็เป็นปะการัง ปะการังที่ตายแล้วปะการังสวยๆ นี่ครับ เป็นสภาพข้างใน ภายในวัดถ้ำทองนะที่อยู่เส้นทางท่องเที่ยวไปที่หุบเขาปลาร้า หินปูนก็ยังสวยงาม คงสภาพไว้สวยดี